ครับเราก็มาดูนะครับการรีวิวนะครับ เกม World of Tanks แบบคร่าวๆนะครับ เดี๋ยวเราจะลองรถ M103 ดูนะครับ รอสักครู่กำลังเข้า ในฉากนี้จะมีจุดตายนะครับอยู่ตรง ด้านหลังเขานะครับ ทางที่จะเข้าเขตข้าศึกเขตแดง เดี๋ยวเราไปดูตรงนั้นกันนะครับ
ถึงเวลาลุยกันแล้ว
กระสุนตอนนี้มีอยู่33นัดนะครับแต่ก็ไม่ได้เป็นลูก AP นะครับตัวแรง เพราะว่าเราต้องใช้เงินนะครับในการซื้อ มีคนชอบทักทายครับ มาก่อนแล้วครับ ทักทายก่อนเลยครับ มาทักทายให้ปืนจรนะ ผมก็ลองวิ่งหลบก่อน เป็นรถถังเบานะครับ ตรงนี้นะครับที่บอกว่า จะเข้าตรงจุดตายนะครับ จุดตายนี่หมายถึงจุดที่มีการ ปะทะกันบ่อยนะครับ พอปะทะกันบ่อยมากๆเนี่ยตรงนี้ก็จะเป็นจุดที่ เราใช้รบ ยังไม่โดนเต็มๆนะครับลูกนี้ แต่ไม่เป็นไรครับ รถถังหนัก บุกได้ครับแต่ก็ต้องดู สถานการณ์ด้วยนะครับ เต็มๆครับลูกนี้ครับ รีโหลดช้านิดนึงครับแต่ชัวร์ครับ รีโหลดช้าแต่ชัวร์นะครับ ยังครับ E75 ครับอันนี้ ต้องยิงหัวครับตรงนี้ครับตรงนี้ครับ อยู่เฉยๆไว้นะครับอยู่เฉยๆไว้ เต็มครับ ไปรอดครับอย่างนี้ครับ E75 นี่ยิงตรงไหนไม่เข้าให้ยิงหัวไว้ก่อนนะครับ ยังครับยังเด้งออกอยู่ครับ sniper ถอยแล้วครับ
เราแค่สะกิดมันเอง
โอ้ย โอ้ร้ายกาจ
กระสุนเจาะเกราะรถถังข้าศึก
ร้ายกาจมากครับ เฟอร์ดินานด์นะครับ เรียบร้อยครับเฟอร์ดินานด์
โดน
หนีไปไม่พ้นครับอู้ เกือบไปครับเกือบไป นะครับ นี่แหละครับ วิธีการ เฟอร์ดินานด์อีกแล้วครับเฟอร์ดินานด์ อู T34 ครับถอยก่อนครับ ที่ต้องถอยเพราะปืนรถ T34 เนี่ยเป็นปืนหนัก นะครับขนาด155 มิลลิเมตรแต่ว่าอัตราการเจาะเกราะนี่ก็จะ เทียบไม่ได้กับT30 นะครับ T30 นี่อัตราการเจาะเกราะจะสูงกว่า นะครับเพราะเป็นรถสาย sniper นะครับ โดยตรง ก็เหมือนกับเฟอร์ดินานด์นะครับ
ปืนหลักเสียหายปืนยังใช้งานได้อยู่แต่ไม่ดีพอ
ซ่อมครับซ่อม
ข้าศึกถูกยิง
บอกว่าพังแล้วก็ซ่อมนะครับ
เรายิงเข้าเต็ม
เต็มเลยครับโอ้โห มาช่วยกันหน่อยก็ดีนะ <laughs>
รถถังข้าศึกหมดสภาพจากการรบ
อันอย่างนี้แหละฮะก็ แต่รีวิวรอบที่แล้วนะครับก็ค่อนข้างที่จะสะดุดนะครับ ค่อนข้างที่จะสะดุดเพราะว่า เราล้มไม่เป็นท่าเลยครับเจอแต่รถ ระดับ10เนี่ยแหละครับ
เข้าเป้าแล้ว
ถอยครับหลักการเดิมครับ ยิงแล้วก็ถอย นะครับเดี๋ยวก็จะจบแมตช์แล้วครับ เราใช้เวลาไม่นานครับ
ข้าศึกถูกยิง
โอ้โหเพื่อนเราด้องไปแล้วครับนะฮะ เราก็ค่อยๆไปครับ ค่อยๆเบียด ค่อยๆเบียดไปครับแอบดู
กระสุนสะท้อน
โอ้สองคันเลยครับ IS-3 ไม่เกี่ยวว่าถอยไป เป็น
กระสุนเจาะเกราะรถถัง้ข้าศึก
โอ อีกนัดหนึ่ง T29 ยิง เยี่ยม นะ ยังมี IS-3 อยู่นะครับยังอยู่ข้าง อ๋อ IS-3 ตายแล้วนะครับ OBJ ครับ โอ้อุปสรรคจริงๆครับรถพวกนี้ ระเบิดแล้วก็ขวางทางนะครับ ก็เป็นเรื่องธรรมดานะครับ ปืนจรก็หนีนะครับ
โดนเข้าแล้ว
จากระยะไกลเลยครับ รู้สึกจะเข้าไปฐานเราแล้วเราก็รีบเข้าไป ทำการยึดฐานทัพของข้าศึกก่อนนะครับ ถ้าใช้เวลาตรงนี้ถ้าเราเร่งด่วนหน่อยแล้วอาจจะชนะเลยนะครับเพราะตรงนั้นข้าศึกจะอยู่ตรงจุดใกล้ฐานเราหมดเลยแต่ยังไม่ได้ทำการเข้ายึดฐาน โอเคครับเราก็เข้ายึดฐาน สวยงามครับ ทีนี้เราก็รอครับเวลานะครับก็จะเดินไปเรื่อยๆนะครับ แถบสีเขียวด้านบนนะครับ ที่กำลังเดินอยู่นะครับก็จะเป็นเวลาสำหรับการ เข้ายึดฐานปฏิบัติการของข้าศึก เมื่อเรายึดฐานได้ก็เป็นอันจบนะครับ มีคนหมั่นไส้ครับ <laughs> มีคนหมั่นไส้ครับว่าแหม รถสวยกว่าเลยมาชน <laughs> นะฮะ ก็ใครที่จะเล่นก็ต้องเตรียมเติมเงินนะครับถ้าจะไม่อยากขาดทุน นะครับ <laughs> ชนะแล้วครับ ก็กลับเข้ามาช็อตเดิมนะครับแล้วก็ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะครับขอบคุณครับ